โครงการสินเชื่อเสริมพลังฐานรากกู้ 50,000 บาท โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในรอบใหม่ของธนาคารออมสิน ใครกู้ได้บ้าง คลิปนี้เถ้าแก่ใหม่สรุปมาให้ฟังแล้วครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ของธนาคารออมสิน 5 มาตรการนะฮะสำหรับประชาชนทั่วไป SME สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและในส่วนของการท่องเที่ยวต่างๆนะครับหลังจากที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีคำสั่งให้กระทรวงการคลังและสถาบันการเงินเนี่ยออกมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบนะส่วนของธนาคารออมสินนะครับ5มาตรการนะคราวนี้ครับมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าแต่ละมาตรการเนี่ยใครกู้ได้บ้างและสิทธิ์นะคุณสมบัติเป็นยังไงนะครับสำหรับสินเชื่อตัวแรกนะครับสินเชื่อเพื่อค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับได้รับผลกระทบจากตรงนี้เนาะเป็นวงเงินกู้ฉุกเฉินนะวงเงินสูงสุดเนี่ยกู้ได้ 10,000 บาทนะครับท่านที่จะกู้ 10,000 บาทนะครับดอกเบี้ยเนี่ยฟังนะฮะดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.1% ต่อเดือนนะครับชำระได้สูงสุด 24 เดือนนะหรือ 2 ปีไม่ต้องชำระเงินกู้ 6 งวดแรกนะครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของตัวนี้นะสินเชื่อเพื่อค่าใช้จ่ายเนี่ย1ครับท่านต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุนะ 20 ปีขึ้นไปนะครับมีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนนะครับมีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนนะมีที่อยู่อาศัยแน่นอนนะครับสามารถติดต่อได้นะครับไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันครับและได้รับผลกระทบจากเจ้าตัวไวรัสโควิด -19 นะฮะโครงการที่2ครับเป็นโครงการสินเชื่อเสริมพลังฐานรากซึ่งตัวนี้ฮะกู้ได้ทั้งหมดเนี่ย 50,000 บาทนะดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 0.35% ต่อเดือนนะครับผ่อนได้สูงสุด 3 ปีนะสำหรับคุณสมบัตินะใครกู้ได้ไม่ได้เนี่ยตามนี้นะครับ คุณสมบัติก็คือเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำนะรายได้ประจำท่านอาจจะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าประกอบอาชีพอิสระมันต้องมี statement นะมีที่อยู่อาศัยสามารถติดต่อได้นะฮะไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันนะครับ หรือหลักทรัพย์ค้ำประกันใดๆทั้งสิ้นนะได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะ ทั้ง2โครงการนี้ครับเวลาในการขอสินเชื่อเนี่ยขยายเวลาไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 มาเพราะฉะนั้นครับท่านก็รีบไปติดต่อนะซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนนะผ่านแอปที่มีชื่อตัว MyMo นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ที่ผ่านมาแล้วนะครับรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวท่านดูในคลิปด้านบนนี้ต่อนะครับโครงการที่ 3 ครับ SME กู้สูงสุด 70% ของราคาประเมินสูงสุดเนี่ยผ่อนได้สูงสุดไม่เกิน 3 ปีนะดอกเบี้ยอยู่ที่ 5.99% นะครับวงเงินสินเชื่อต่อรายนะฮะไม่เกิน 70% ของราคาประเมินที่ดินนะบุคคลธรรมดานะครับจำนวนเงินกู้เนี่ยอยู่ตั้งแต่ 1 ล้านนะครับถึง 10 ล้านบาทนะครับกรณีที่เป็นนิติบุคคลนะครับจำนวนที่กู้ได้เนี่ยอยู่ที่ 1 ถึง 50 ล้านบาทนะครับระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับไม่เกิน 3 ปีนะครับโดยเงื่อนไขการชำระเนี่ยคือการชำระดอกเบี้ยทุกเดือนชำระหนี้คืนเงินต้นเนี่ยภายใน 3 ปีนะฮะท่านอาจจะผ่อนเฉพาะตัวดอกเบี้ยไปก็ได้นะครับทุกเดือนนะต้องผ่อนดอกเบี้ยทุกเดือนแต่ในส่วนของที่เป็นตัวเงินต้นเนี่ยก็ภายใน 3 ปีท่านต้องปิดให้หมดนะครับสำหรับคุณสมบัติของตัวนี้นะครับโครงการนี้นะครับ เป็นบุคคลธรรมดานะครับสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์นะครับเป็นนิติบุคคลนะที่มีการจดทะเบียนนะฮะตามกฎหมายไทยนะครับและก็ต้องมีหลักทรัพย์นะครับในการที่จะเข้าไปทำการประเมินนะครับซึ่งแบงก์ก็จะจ่ายให้ 70% ของราคาประเมินนะฮะทั้งนี้ครับตามคุณสมบัติทั้งข้อ 1 และข้อ 2 เนาะต้องประกอบธุรกิจ SME อยู่ในภาคของภาคการผลิตนะภาคบริการและการพาณิชย์รวมทั้งในเรื่องของตัว Social Enterprise ด้วยนะครับประกอบธุรกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับโครงการที่ 4 นะครับเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะฮะช่วยเหลือ SME กู้ได้สูงสุด 500,000 บาท ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันอยู่ในกลุ่มของธุรกิจท่องเที่ยวนวดสปาแผนไทย supply chain และกลุ่มของโฮมสเตย์นะดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 3.99% ต่อปีนะครับหลักประกันนะครับเป็นบุคคลที่ธนาคารเชื่อถือนะต้องใช้บุคคลค้ำประกันนะครับระยะเวลากู้ได้สูงสุดเนี่ย5ปีนะครับโดยสามารถปลอดการชำระเงินต้นเนี่ยได้สูงสุด 1 ปีนะคุณสมบัตินะคุณสมบัติของตัวสินเชื่อตัวนี้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำช่วยเหลือ SME นะครับเป็นผู้ประกอบการ SME นะครับที่เป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับในประเทศไทยมีคุณสมบัติเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยสัญชาติไทยเนี่ยเกินร้อยละ 50% นะครับ ประกอบธุรกิจนะครับอยู่ในกลุ่มของการท่องเที่ยว supply chain นะเช่นนะร้านอาหารนะครับธุรกิจสปา นวดแผนไทย รถรับจ้างนำเที่ยวนะครับเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์ต่างๆนะครับ ได้รับผลกระทบทางตรงและทางอ้อมจากเจ้าตัวโควิด -19 นะครับ ตรงนี้ครับต้องประกอบการธุรกิจมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 2 ปีนะครับ 1 ปียังไม่ได้นะ ส่วนนี้ต้องไม่น้อยกว่า 2 ปีนะครับ ปัจจุบันยังประกอบกิจการและสามารถชำระหนี้ธนาคารได้นี่ขีดเส้นใต้แดงๆไว้เลยนะฮะถ้าท่านเลิกกิจการแล้วนะอันนี้กู้ไม่ได้นะครับ ท่านยังดำเนินธุรกิจอยู่แต่มันมีปัญหานะครับ ผลกระทบจากตรงนี้ยื่นกู้นะ ทางธนาคารเขาก็จะพิจารณาในการที่จะเราเนี่ยสามารถจะ ผ่อนชำระได้ไหมนะครับ ทั้งนี้ครับเป็นการให้สินเชื่อใหม่แก่ลูกค้าเดิมนะครับ หรือลูกค้าใหม่ และไม่ใช่ลูกหนี้ที่เป็นลักษณะของการโอนหนี้หรือการทำรีไฟแนนซ์นะครับสำหรับตัวนี้นะโครงการที่ 5 นะครับซอฟท์โลนสถาบันการเงินเนี่ยปล่อยให้ผู้ประกอบการกู้ได้สูงสุด 100 ล้านบาทนะครับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับตัวธุรกิจท่องเที่ยวซัพพลายเชนดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยอยู่ที่ 2% ต่อปีนะครับสำหรับคุณสมบัติของตรงนี้นะก็เป็นผู้ประกอบการในกลุ่มที่เป็นท่องเที่ยวและซัพพลายเชนนะฮะและนี่ก็คือเงื่อนไขคุณสมบัตินะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ยื่นกู้นะครับกับธนาคารออมสินนะไม่ว่าเป็นโครงการช่วย SME ก็ดี โครงการพังที่ช่วยเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดี หรือโครงการที่เกี่ยวข้องกับช่วยเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับถ้าท่านคุณสมบัติตรงนะลองไปติดต่อทางธนาคารออมสินเพิ่มเติมดูนะหรือสามารถจะลงทะเบียนผ่าน website ของ gsb.or.th ได้นะครับแต่คลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านนะฮะอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้นะครับรวมทั้งแชร์บอกต่อเพื่อนๆนะฮะพวกเราจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆในเรื่องของการทำธุรกิจโอกาสในการที่จะสร้างอาชีพ สร้างรายได้ในยุคปัจจุบันนะครับรวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนก่อนใครเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ